ติดตามช่วงแรกของรายการ D-Trend นะครับ มีความเคลื่อนไหวจากค่าย asus ครับ ที่เตรียมจะรุกตลาดสมาร์ทโฟนอีกครั้ง ด้วยการส่ง Zenfone เข้าสู่ตลาดครับ asus บุกตลาดสมาร์ทโฟน ชู Zenfone 4 จอ 4 นิ้ว รับ 3G 2,990 บาท asus หวังแชร์สมาร์ทโฟน 10% ภายในสิ้นปีนี้ หลังจากเปิดตัว Zenfone 3 รุ่น เจาะตลาดผู้บริโภคที่ต้องการเปลี่ยนจาก 2G เป็น 3G ในระดับราคา 2,990 บาท ถึง 8,990 บาท คาดช่วยเพิ่มรายได้แก่บริษัท 2 เท่า นายเจฟโลกรรมการผู้จัดการบริษัท asus Tech Computer ประเทศไทยจำกัดบอกว่า การมาของ Zenfone ถือเป็นครั้งแรกที่ asus รุกเข้าไปในตลาดสมาร์ทโฟนแบบเต็มตัว หลังจากก่อนหน้านี้เคยทำตลาดอุปกรณ์ที่เป็นทั้งแท็บเล็ตและสมาร์ทโฟน อย่างรุ่น PadFone ในก่อนหน้านี้ โดยตั้งเป้าว่าภายในสิ้นปีจะสามารถชิงส่วนแบ่งในตลาดสมาร์ทโฟนได้ราว 10% หรือคิดเป็นจำนวนเครื่องราว 800,000 เครื่อง จากสมาร์ทโฟนทั้งตลาดราว 20 ล้านเครื่อง ขณะที่ภายในปีนี้ asus มีแผนจะนำเข้าสมาร์ทโฟนมาจำหน่ายในประเทศไทยไม่เกิน 20 รุ่น ซึ่งจะพยายามรักษาช่วงราคาไว้ที่ 2,990 ถึง 8,990 บาท นายเจฟกล่าวต่อว่าผู้บริหารมีความต้องการใช้งานสมาร์ทโฟนสูงมาก จากการเปลี่ยนผ่านระบบ 2G ไปยัง 3G ทำให้คิดว่าราคาที่ asus ตั้งมาสำหรับรุ่นล่างสุด จะสามารถเข้าไปตอบโจทย์ลูกค้าในกลุ่มนั้นได้ สำหรับ Zenfone 4 Zenfone 5 และ Zenfone 6 วางจำหน่ายในราคา 2,990 บาท 5,990 บาท และ 8,990 บาทตามลำดับ โดยจะเริ่มวางจำหน่ายในเดือนพฤษภาคมทั้ง 3 รุ่น ทำงานบนหน่วยประมวลผล Intel Atom มีหน้าจอขนาดให้เลือก 4 นิ้ว 5 นิ้ว และ 6 นิ้ว รองรับการใช้งาน 3G ทุกคลื่นความถี่ในประเทศไทยครับ workshop เกี่ยวกับธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมบน Facebook เสริมศักยภาพ SME ไทยให้เติบโตผ่าน online marketing
China and Southeast Asia to come up on stage for นะคะเป็นแบรนด์แฟชั่นแล้วก็จะเป็นของพิชชี่เป็น
Facebook จัดกิจกรรม workshop สำหรับธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ SME เป็นครั้งแรกในประเทศไทย เพื่อให้ความรู้แก่ผู้ประกอบการ SME ด้านการเพิ่มมูลค่าของธุรกิจจากการใช้แพลตฟอร์มต่างๆ กิจกรรม workshop นี้มีผู้บริหารระดับภูมิภาคจาก Facebook และผู้ประกอบการ SME ซึ่งประสบความสำเร็จด้วยการใช้ Facebook ได้แก่พิชชี่ผลิตภัณฑ์อาหารสำหรับทารกและเด็กเล็ก และ Sleeping Pills แบรนด์แฟชั่นชื่อดัง ร่วมแบ่งปันกลยุทธ์ความสำเร็จ คุณแอโรกัว หัวหน้ากลุ่มธุรกิจ SMB กลุ่มประเทศ Greater China และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Facebook กล่าวถึงการโฆษณาบน Facebook ซึ่งช่วยส่งเสริมการเติบโตของธุรกิจ SME ในประเทศไทยว่า ประเทศไทยเป็นหนึ่งในตลาดที่มีความสำคัญอันดับต้นสำหรับ Facebook ด้วยจำนวนผู้ใช้งานกว่า 24 ล้านคน หรือเกือบ40%ของจำนวนประชากร โดยมีจำนวนผู้ประกอบการธุรกิจ SME มากถึงเกือบ 3 ล้านราย จึงเป็นโอกาสสำคัญในการสนับสนุนภาคธุรกิจ ให้ได้รับประโยชน์จากการใช้แพลตฟอร์มของ Facebook อย่างเต็มที่ เนื่องจากผู้ประกอบการ SME สามารถใช้การโฆษณาบน Facebook และฟีเจอร์อื่น ๆ ในการเติบโตธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าถึงกลุ่มลูกค้าจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ หรืออุปกรณ์สื่อสารเคลื่อนที่ก็ตาม เทรนด์การสื่อสารในยุคปัจจุบันกลับมาให้ความสำคัญต่อการตลาดแบบเฉพาะบุคคลมากขึ้น จากการที่ Facebook สามารถระบุตัวตนของผู้ใช้งาน การสื่อสารที่สามารถเผยแพร่ได้อย่างกว้างขวาง และการกำหนดกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจน Facebook จึงพัฒนาการสื่อสารทางการตลาดแบบเฉพาะบุคคลอีกครั้ง พักสักครู่ก่อนนะครับ ช่วงหน้า D Showcase จะกลับมาพร้อมกับการรีวิวสมาร์ทโฟนในระดับ High-End จากค่าย HTC นั่นคือ HTC M8 ครับ